The Magical Stars มหัศจรรย์ดิสนีย์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วไทย สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก The One กินช็อปครบทุก หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นทริปเที่ยวฮ่องกงและฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ Top Spender สี่สิบ ท่าน รับ point รวม ห้า ล้าน point กินช็อปครบ สามพัน บาทขึ้นไป รับ หนึ่ง สิทธิ์แลกซื้อตุ๊กตามิกกี้เมาส์ มินนี่เมาส์หรือโดนัลด์ดักหรือ Hoodie Blanket ลายมิกกี้เมาส์หรือมินนี่เมาส์กินช็อปครบ แปดพัน บาทขึ้นไป รับ หนึ่ง สิทธิ์แลกซื้อแก้วลาย Mickey's Hand Mug ช็อปอิ่มสุดคุ้ม รับ e-voucher ผ่านแอป Central X กินครบ แปดร้อย บาท รับ e-voucher หนึ่งร้อย บาท ช็อปแบรนด์แฟชั่นครบ ห้าพัน บาท รับ e-voucher ห้าร้อย บาท ช็อปแล้วรับสิทธิพิเศษจากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการมากมาย สมาชิก The One บอกเบอร์สะสม แลก point เป็นส่วนลดได้กว่า หนึ่งพันสองร้อย แบรนด์ แลก หนึ่งพัน point รับคืน สี่ร้อย point สูงสุด สี่พัน point The One Exclusive ช็อปคุ้มกว่ารับ point สองเท่า เทศกาลความสุขส่งท้ายปีเที่ยวดิสนีย์ที่เซ็นทรัล มหัศจรรย์ดิสนีย์ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วไทย